ต่อชั่วโมงครับทางการนิวยอร์กสั่งปิดถนนหลายสายนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งตรงกับเวลาตี 4วันนี้ของบ้านเราก็คือ 18 พฤศจิกายนพร้อมกับเตือนประชาชนนะครับให้อยู่ห่างจากถนนและหลีกเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็นเพื่อความปลอดภัยครับ
Go 70 degrees. This week we'll have.
และช่วงนี้นะคะจะพาผู้ชมค่ะไปติดตามการเสนอขายหุ้น IPO บริษัทผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงระดับโลกค่ะ บริษัท i-Tail Corporation จำกัดมหาชนหรือ ITC เสนอขายหุ้น IPO ระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้ ช่วงราคา 30 ถึง 32 บาท กับโอกาสครั้งสำคัญที่จะได้ร่วมธุรกิจกับ 1 ใน 10 ผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงระดับโลกจากกลุ่มไทยยูเนียนโดยผู้ลงทุนต้องชำระที่ราคา 32 บาท ก่อนจะมีการประกาศราคาสุดท้ายในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ผู้ที่สนใจลงทุนสามารถสอบถามรายละเอียดการจองซื้อหุ้น ITC ได้ที่ผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์ทั้ง 11 ราย หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวนเสนอขายหลักทรัพย์ได้ที่เว็บไซต์ itel.com/investor การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนค่ะ
เราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับแล้วช่วงหน้ากลับมาย่อโลกเศรษฐกิจพร้อมกันกับพี่ตั๊กฐิติกรครับ
เทรนด์เพื่อสุขภาพนั้นมาแรง มาดูกันว่าร้านอาหารเพื่อสุขภาพอย่าง Salad Factory มีการปรับตัวเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองอย่างไร
Salad Factory เนี่ยมีทั้งหมด 25 สาขานะครับและคิดว่าภายใน 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ย